DJI จากความฝันในวัยเด็กสู่อาณาจักรโดรนมูลค่า ห้าแสนล้าน เรื่องราวจะเป็นยังไงไปฟังกันครับ DJI นั้นก่อตั้งโดยแฟรงค์หวัง เด็กหนุ่มธรรมดาฐานะปานกลางที่ไม่ได้เรียนเก่งอะไรมากมาย แต่สิ่งหนึ่งที่เด็กคนนี้มีมาโดยตลอดและไม่เหมือนใครเลยเนี่ยนะครับ ก็คือความหลงใหลในของเล่นเฮลิคอปเตอร์บังคับครับ อย่างไรก็ตามด้วยความที่เฮลิคอปเตอร์บังคับในสมัยนั้นเนี่ยนะครับมันห่วยแตกมากเลยครับ ควบคุมก็ยาก บินแล้วก็ตกพังตลอด เขาจึงได้พยายามที่จะดัดแปลงชิ้นส่วนต่างๆ ด้วยตัวของเขาเอง เพื่อที่จะอัปเกรดให้มันควบคุมได้ง่ายขึ้น ซึ่งแน่นอนว่าเขาไม่มีความรู้เพียงพอที่จะทำได้หรอกครับ แต่ด้วยความที่เขาหลงใหลในสิ่งนี้เป็นอย่างมากเนี่ยนะครับทำให้เขาสอบเข้ามหาลัยฮ่องกง University of Science and Technology สาขาวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์ได้จนสำเร็จ แล้วก็เลือกทำโปรเจกต์จบการศึกษา ด้วยการพัฒนาระบบควบคุมการบินของเฮลิคอปเตอร์บังคับ ให้สามารถบินอยู่นิ่งกลางอากาศได้ ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าไอ้ระบบเนี้ยมันทำยากโคตรๆเลยครับ ต่อให้อัจฉริยะแค่ไหนเนี่ยนะครับก็ไม่เคยมีใครทำสำเร็จมาก่อนเลย แม้แต่คนเดียว ประเด็นคือแฟรงค์เองก็ดันทำมันระเบิดก่อนวันส่งอาจารย์หนึ่งวันทำให้เขาเนี่ยเกือบเรียนไม่จบเลยครับ แต่ทว่า professor ของเขาเนี่ยนะครับก็เข้าใจครับ แล้วก็ประทับใจในความตั้งใจของเขาเป็นอย่างมาก จึงได้ตัดสินใจเซ็นให้เขาได้เรียนต่อ นอกจากนั้นยังได้เป็น mentor ให้กับเขา ช่วยเขาพัฒนาจนสามารถคิดค้นระบบควบคุมการบินได้จนสำเร็จจริงๆ ก่อนที่จะให้เงินลงทุนและผลักดันให้เขาก่อตั้งบริษัทที่มีชื่อว่า DJI โดยในตอนแรกเนี่ยนะครับ DJI ก็เริ่มจากการขายอุปกรณ์ควบคุมการบินให้กับบริษัทต่างๆ จนในที่สุดในปี สองพันแปด พวกเขาก็สามารถผลิตโดรนยี่ห้อของตัวเองได้จนสำเร็จ แต่แล้วจุดเปลี่ยนสำคัญของ DJI มันก็มาถึง เมื่อแฟรงค์หวังได้เริ่มมองหาโอกาสในการเติบโตนอกประเทศ เขาจึงตัดสินใจนำผลิตภัณฑ์ของ DJI ไปโชว์ที่งานแสดงสินค้า ยู เอ วี ที่สหรัฐอเมริกา ทำให้เขาได้พบกับคอลินกวิน อินฟลูเอนเซอร์ด้านโดรนและนักธุรกิจรับถ่ายภาพทางอากาศ ทั้งคู่จึงตัดสินใจหุ้นกันตั้งบริษัทที่ชื่อว่า DJI North America เพื่อเปิดตลาดอเมริกาให้ประสบความสำเร็จ ซึ่งด้วยความที่คอลินเนี่ยนะครับเขาเป็นอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังด้านโดรนอยู่แล้วทำให้การตีตลาดอเมริกาเนี่ยสำเร็จอย่างง่ายดายเลยครับ ยอดขายนี่พุ่งกระฉูด แต่ปัญหามันก็อยู่ตรงนี้แหละครับ หลังจากที่ DJI ประสบความสำเร็จที่อเมริกาเป็นอย่างมากเนี่ยนะครับ คอลินเขาก็เริ่มคิดว่าความสำเร็จทั้งหมดเนี่ยมันมาจากตัวเขาเอง เขาเริ่มออกสื่อแอบอ้างว่าตัวเองเนี่ยเป็น ซี อี โอ ของ DJI เป็นผู้คิดค้น DJI Phantom และอยู่ดีๆเนี่ยนะครับเขาก็ไปเซ็นสัญญากับบริษัท GoPro ให้เป็นผู้ผลิตกล้องให้ DJI แต่เพียงผู้เดียว ทำให้แฟรงค์หวังเนี่ยไม่พอใจเป็นอย่างมากเลยครับ เขาจึงได้เตะคอลินออกจากบริษัท และเรื่องราวนี้นะครับก็บานปลายจนถึงขั้นฟ้องร้อง จนสุดท้ายเนี่ยแฟรงค์ก็ต้องยอมจ่ายเงินเพื่อซื้อหุ้นทั้งหมดจากคอลินเป็นเงินมหาศาลเลยครับ แต่ทว่าเรื่องมันยังไม่จบแค่นี้นะครับ เพราะว่าหลังจากที่คอลินได้เงินจากแฟรงค์ปุ๊บ เขาก็ได้ไปร่วมกับบริษัทใหม่ที่ชื่อว่า ทรี ดี Robotics มาแข่งกับ DJI ในทันที โดยคอลินนั้นก็ได้ไปแอบจ้างพนักงานเป็นไส้ศึกอยู่ในทีมพัฒนาโดรนของ DJI ไว้ตั้งนานแล้ว เขามีข้อมูลทุกอย่างของ DJI รู้จุดอ่อนทุกซอกทุกมุม รู้แผนการตลาด แล้วก็เข้าใจเทคโนโลยีทั้งหมดของ DJI เรียกได้ว่าเป็นคู่แข่งที่อันตรายที่สุดที่ใครจะมีได้เลยล่ะครับ โดยคอลินนั้นเขาก็รู้ดีครับว่าหัวใจของการผลิตโดรนให้ชนะเนี่ยหลักๆ แล้วมันคือซอฟต์แวร์ครับ ดังนั้นเนื่องจาก DJI นั้นใช้ระบบซอฟต์แวร์แบบปิดเหมือน iOS ทางเขาจึงเลือกใช้ระบบเปิดแบบ Android เพื่อให้ทุกบริษัทสามารถ